ครับผมสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผม ช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับวันนี้เราในตรงนี้ผู้เราฝนก็ไม่มาครับผม แล้วฝนขึ้นมาแล้วนะครับ ฝนก็มีตก ครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปตกคิดก่อนครับผม ให้ต้นโตโต สวยนะครับ นี่มันสวยจริงๆนะนี่มันใหญ่ มะละกอนี่ ขึ้นดีจริงๆ นี่ลงหลังกับหยิกเผือนน้ำตาท่านแล้วนะครับตอนนี้ ลงหลังสองตอนนี้นะครับ นอนนอนกินหยดนอนกินใบหมดเลยตรงนี้ครับ ชินน้ำมักเลยนะครับแล้วเดี๋ยวครับ กินน้ำมักเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> กินน้ำมักเรียบร้อย นี่ตอนมะม่วง <laughs> ลองมะม่วงใส่กิ้งแล้วมันไม่ขึ้นเลยครับ ไม่กล้าตาเดย ครับผมก็ติดตามด้วยนะครับช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับใครก็ติดตามครับ ช่วยอนุเคราะห์ก็ติดตามด้วยนะครับผมเห็นดู เดี๋ยวกดติดตามช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธนะครับผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปเด็กๆด้วยนะครับผม เราจะโผล่สวยๆให้ดูครับ เทียบแปลงลงนอนก็ลงไข่ หมดมันขึ้นไปไข่มันวัวใบนี่นะครับผมฉีดน้ำออกหมดเลย หมดหมดดำหมด น้ำตาลมันขึ้นไปไข่บนใบนี่ครับ ขึ้นไปไข่ บนใบเต็มเลย ผมก็เลยต้องตามเอาออกหมดนะครับ เพราะเราเอาไว้ไม่ได้ เอาออกหมดนะครับผม ครับผมฝนจีมานะครับผมการแค่นี้นะครับกดติดตามช่องน้องเฟิร์สน้องเอิร์ธด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ